มันได้ไปย้วยเมื่อคืนไอ้พวกบักไอ้น้องมันเห็นย้วยเขาแปดวา มาตะเขื่อน เขาจุดปิงปองไล่อยู่ทางเขื่อนเมื่อคืนว่าบักโหนกบักโหนกมาฮอดพี่แล้ว
วิถีชีวิตของสัตว์ป่าในประเทศไทย โดยเฉพาะช้างป่ากำลังเผชิญกับความท้าทายมากมาย หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของสีดอโหนก ช้างป่าที่เคยถูกรถชน ชีวิตของสีดอโหนกวนเวียนอยู่บนท้องถนน เช่นเดียวกับช้างป่าหลายตัวที่กำลังต้องการออกมาหาอาหาร เนื่องจากอาหารในป่ากำลังขาดแคลน พฤติกรรมการออกมาหาอาหารใกล้ชุมชนกลายเป็นเรื่องปกติ และบางครั้งก็นำไปสู่อุบัติเหตุอันน่าเศร้า หลายคนเข้าใจว่าสีดอโหนกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ แต่ธรรมชาติยังมีความเมตตาให้กับเขา สีดอโหนกยังมีชีวิต และในตอนนี้เขาได้กลับไปใช้ชีวิตในป่าที่เป็นบ้านที่แท้จริงของเขา ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ที่ไม่มีถนนสายอันตรายสำหรับเขาแล้ว มีเพียงความสงบของธรรมชาติที่โอบล้อมเขาไว้ ก็ไม่รู้นะครับว่าธรรมชาติจะโอบกอดเขาไว้นานแค่ไหน ทุกอย่างก็อยู่ที่เขาครับ พลายมะม่วงหรือเขียวหวาน เป็นอีกหนึ่งช้างป่าที่มีวีรกรรมมากมายในพื้นที่ เขามักตีสนิทกับคนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้าน บางคนรัก บางคนก็เกลียด เพราะมะม่วงเป็นช้างที่ดื้อ ไม่ยอมฟังใคร และมักจะเข้าไปในเขตของชาวบ้านบ่อยครั้ง และทำให้บางคนรู้สึกเดือดร้อนจนถึงขั้นทำร้ายเขา
เร็วมา กินยาก่อนเร็ว เร็วเร็ว
แม้เขาจะดูเป็นช้างดื้อ แต่มะม่วงก็ไม่ใช่ช้างที่ดุร้ายมากนัก เขาค่อนข้างจะคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแล เมื่อไหร่ที่ถูกผลักดันออกจากพื้นที่ มะม่วงมักจะเดินอ้อยอิ่งหนีไปแบบไม่สนใจใคร
ครับ ทุกคนต้องถือไม้เรียวครับ ไปเดินเร็วๆม่วง ไม่เข้า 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 แน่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 
และบ่อยครั้งมักจะโดนตีเบาๆที่ก้นจนหลายคนเอ็นดู แม้จะมีปัญหากับชาวบ้านบ้าง แต่ในมุมมองของเจ้าหน้าที่ ช้างอย่างมะม่วงก็ยังมีเสน่ห์ที่น่ารักอยู่ในตัวเสมอ นอกจากมะม่วงแล้ว มักมีช้างป่าตัวอื่นๆ เข้ามาร่วมเดินไปกับมะม่วงด้วย โดยเฉพาะช้างตัวน้อยๆ ที่มักเรียนรู้พฤติกรรมจากพลายมะม่วง เช่น เจ้าขนุนที่อยู่ในคลิป เป็นหนึ่งในช้างที่เคยประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเพราะข้ามถนนไม่เป็น หลังจากนั้นเจ้าขนุนก็พยายามเลียนแบบวิธีการเดินของมะม่วงอย่างระมัดระวัง การเรียนรู้วิธีการเดินให้ปลอดภัยจากพี่มะม่วง เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมเพื่อการเอาตัวรอดของช้างป่า ซึ่งเรามักจะเห็นพฤติกรรมเหล่านี้ เพราะเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามและดูแลเขาอย่างใกล้ชิดครับ ในความเป็นจริง ช้างป่ามีจำนวนมาก และมีพฤติกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นช้างป่าตัวไหนก็มักมีนิสัยและวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ทุกอย่างพวกเขาเลือกที่จะเป็นเอง โดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับการใช้ชีวิตของเขา หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ก็คือ เฝ้าดูแลและกำหนดขอบเขตว่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ช้างป่าที่อาศัยอยู่ในป่ามานาน เมื่อออกมาจากนอกป่าก็เหมือนมือใหม่ที่ยังไม่ชินกับสิ่งแวดล้อม ช้างป่าตัวนี้ เวลาเจอคนก็คงจะว้าวุ่นและก็ตกใจครับ ถึงขนาดวิ่งไปทุกที่เครียดจากการถูกพบเจอ เขากลัวถูกทำร้าย ก็ไม่ต่างจากคนเวลาเจอช้างก็กลัวช้างทำร้ายเช่นกัน ช้างตัวนี้แม้จะไม่คุ้นเคยกับคนมากนัก แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความน่ารักในแบบตัวเขาเอง เจ้าหน้าที่เองก็เรียนรู้และก็ปรับตัวไปพร้อมกับช้าง พวกเขาสามารถจดจำพฤติกรรมของช้างได้เกือบทุกตัวที่เดินออกมาหากินนอกพื้นที่ เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน พฤติกรรมที่แตกต่างของช้างแต่ละตัวเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องคอยสังเกต และก็ปรับเปลี่ยนการดูแลเพื่อให้เหมาะสมครับ ปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ แต่ละพื้นที่ก็มีวิธีการผลักดันที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศ และข้อจำกัดของพื้นที่นั้น วิถีชีวิตของช้างป่าในแต่ละเขตจึงมีความแตกต่างกันไปตามสิ่งแวดล้อม และก็ปัจจัยที่พวกเขาต้องเผชิญ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงเอง ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหานี้เช่นกัน ที่นี่มีประชากรช้างป่าจำนวนมาก และบ่อยครั้งที่พวกเขาออกนอกพื้นที่ป่าเข้ามาใกล้ชุมชน ซึ่งก่อให้เกิดความกังวลและความท้าทายในการจัดการ ในพื้นที่ป่าภูหลวง เนื่องจากสภาพภูมิประเทศเป็นป่าภูเขาสูงชัน ทำให้การผลักดันช้างป่ากลับเข้าพื้นที่ป่าธรรมชาติเนี่ยต้องอาศัยความระมัดระวังและการวางแผนที่ซับซ้อนมากกว่าพื้นที่ราบ เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญกับข้อจำกัด ทั้งทางด้านภูมิประเทศและความหนาแน่นของพืชพันธุ์ที่ยากต่อการเข้าถึงตัวช้าง เจ้าหน้าที่และทีมงานต้องปรับตัวอย่างต่อเนื่องครับ เรียนรู้พฤติกรรมของช้างไปแต่ละตัว รวมถึงหาวิธีการผลักดันที่เหมาะสมที่สุด โดยไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อคนและก็ช้าง เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะต้องเรียนรู้พฤติกรรมของช้างป่า เพื่อปรับวิธีในการทำงานครับ
นี่ก็ติดตามช้างป่าภูหลวงค่ะ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง ลักษณะสภาพดินโป่งนะคะ หรือสภาพโป่งก็มีความแตกต่างกันแต่ละทิศทางแต่ละทำเลนะคะ แล้วก็แต่ละจุดโป่งนี้นะคะจะอยู่ข้างบนเลยค่ะ ที่เรียกว่าพื้นที่โคกห้วยเตยนะคะ เขาก็จะเลือกโป่งค่ะ ทุกครั้งที่เราจะทำโป่งเทียม เราก็จะดูว่าพื้นที่เดิมๆเขาอยู่ตรงไหนใกล้เคียงจุดไหนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ทีมวิจัยก็จะเลือกตรงที่ ของทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงเลือกไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วเราก็ปรับปรุงค่ะ โป่งนี้ก็ชื่นชอบเหมือนกันค่ะ เป็นโป่งทางขึ้น ลักษณะสภาพดินจะเป็นดินเหนียวกว่าฝั่งห้วยหินลับค่ะ แล้วก็มีดินเหนียวด้วย แล้วก็ตรงเส้นทางใกล้ๆ แล้วก็ยังมีปนทรายด้วยนะคะ แต่เขาก็ชอบ ชอบมาโป่งนี้มากค่ะช้างที่อยู่โป่งแล้วก็ข้างๆกับแหล่งน้ำ เป็นความตั้งใจของเราเลยค่ะ ที่จะดูพฤติกรรมเขานะคะ เวลามาลงโป่งด้วย มาเล่นน้ำด้วยนะคะ ลูกช้างหรือช้างนะคะ กว่าจะลงเล่นน้ำได้แต่ละบ่อนะคะ คำนวณวิเคราะห์ ระแวดระวังนะคะ กว่าจะทิ้งตัวลงไป แต่บางครั้งที่ติดหล่มนั่นก็คือเป็นพื้นที่ใหม่ๆ ที่ไม่ทันระวังตัว แล้วไม่รู้ว่าโคลนนั้นมันเหนียว และมันสามารถ ขาของเขาติดค่ะ เพราะเขาน้ำหนักตัวเยอะอะค่ะ เวลาโคลนเนี่ยคือเขาแพ้เลย ช้างจะไม่ได้กลัวน้ำนะคะ เขาว่ายน้ำได้ ว่ายน้ำได้เก่งเลยค่ะ แต่กลัวที่โคลนเลยค่ะ ก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ตามแหล่งน้ำ ถ้าตัวที่ออกไปเราก็จะกังวลมากๆค่ะ
แม้ว่าการผลักดันช้างป่าจะเป็นเรื่องยากและท้าทาย แต่ความเข้าใจในธรรมชาติและพฤติกรรมของช้างป่า จะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมกับการเรียนรู้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน
ฤดูร้อนเข้ามาเยือนแล้วนะคะ แต่ความโชคดีของภูหลวงเขาก็ยังเป็นป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา น้ำยังพอมีอยู่ ความชุ่มชื้นมีอยู่นะคะ หญ้าโป่ง บ่อน้ำอาจจะไม่ได้เขียวชอุ่ม ชุ่มชื้นมาก แต่เรายังมีตลอดปีค่ะ นี่ก็เป็นความโชคดี และก็เป็นที่ที่เขาเลือกนะคะ บ้านของช้างป่าค่ะ
ทุกภารกิจคือความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันช้างป่าหรือการเดินลาดตระเวน ทุกอย่างล้วนสอดคล้องเพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือรักษาธรรมชาติให้คงอยู่และงดงามตลอดไป ป่าเป็นบ้านของพวกเขา การเดินลาดตระเวนก็เพื่อสำรวจป่า ยังคงความสมบูรณ์หรือไม่ และนำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงเพื่อให้ป่ายังคงอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านทั่วประเทศที่ทุ่มเททำหน้าที่ดูแลป่าและสัตว์ป่าด้วยความรักและความห่วงใยป่าในช่วงฤดูร้อนที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนยังคงสวยงามและสมบูรณ์มากนะครับ สัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในจุดนี้คงมีมากมาย พวกเขาคงไม่ต้องออกไปไหนไกลให้อันตราย เพราะพวกเขาเนี่ยมีแหล่งอาหารกินสมบูรณ์ครับ การดูแลพื้นที่ให้คงความอุดมสมบูรณ์ ไม่เพียงแต่เป็นการปกป้องแหล่งอาศัยของสัตว์ป่า แต่เป็นการรักษาความงามของธรรมชาติที่เราต้องร่วมกันอนุรักษ์ให้คงอยู่ตลอดไป ขอบคุณทุกๆการดูแลครับ